Hey, hey. Oh. I need you are my Valentine. 언제까지나 너는 나의 사랑. I need you are my Valentine. 너는
จับบริเวณปลายผมด้านนี้นะครับ อย่าลืมว่าโยคะ face คือการกดจุดบนใบหน้าพร้อมกับการกำหนดลมหายใจนั่นเอง พอใช้นิ้วชี้เนี่ยกดที่โคนผมและใช้นิ้วชี้ข้างหนึ่งนะครับ กดที่ปลายนิ้วชี้เมื่อกี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราหายใจเข้า พร้อมกับค่อยๆลากนิ้วชี้มาจนถึงกึ่งกลางหน้าผาก แล้วค่อยๆปล่อยนิ้วพร้อมกับผ่อนลมหายใจออก นะครับ เซตละ3ครั้งนะครับใช้นิ้วชี้นะครับ ค่อยๆลากผ่านหายใจเข้าก่อนนะครับ ค่อยๆลากผ่านมาจนถึงจุดกึ่งกลางหน้าผาก จากนั้นค่อยๆปล่อยนิ้วแล้วผ่อนลมหายใจออกนะครับ ในระหว่างที่ลากนี่ให้เราลงน้ำหนักนิดนึง เพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากเนี่ยเขาจะเป็นกล้ามเนื้อแนวนอน ฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีจะเป็นกล้ามเนื้อแนวตั้งขอโทษครับ เป็นกล้ามเนื้อแนวตั้ง แต่สังเกตว่าเวลาที่เรามีริ้วรอยเนี่ยมันจะเป็นริ้วรอยแนวนอน ฉะนั้นเวลาที่เราลากนิ้วผ่านมาพร้อมกำหนดลมหายใจเนี่ยมันจะเป็นการช่วยยืดกล้ามเนื้อและก็ผิวหนังบริเวณหน้าผาก ก็จะช่วยให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยบริเวณหน้าผากเนี่ยตื้นขึ้นนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ กดบริเวณโคนผมและนิ้วชี้อีกข้างหนึ่งเนี่ย เอาไว้ที่ปลายนิ้วชี้เมื่อกี้นะครับ หายใจเข้านะครับ พร้อมๆค่อยๆลากนิ้วมาจนถึงจุดกึ่งกลางหน้าผาก ปล่อยนิ้ว
ก่อนแล้วก็ลากลงมา
นะครับ
อ่าใช่
พอถึงกึ่งกลางหน้าผากปุ๊บผ่อนลมหายใจออกแล้วก็ค่อยๆปล่อยนิ้วออก ทำอย่างนี้3ครั้งนะครับ ผ่านไปแล้วบริเวณหน้าผากมาจนถึงบริเวณหัวตานะครับเขาบอกว่าใช้นิ้วชี้กดบริเวณหัวคิ้ว นะครับ หัวคิ้วทั้งสองข้างนะครับ หัวคิ้วทั้งสองข้าง จากนั้นหายใจเข้านะครับ ค่อยๆลากนิ้วผ่านลาย เขาเรียกว่าอะไรนะ ลายคิ้วผ่านบริเวณลายคิ้วนะครับเอาใหม่นะครับ ใช้นิ้วชี้กดที่บริเวณหัวคิ้วทั้งสองข้างนะครับ หายใจเข้า ค่อยๆลากนิ้วผ่านบริเวณลายคิ้วนะครับ พอมาถึงปลายคิ้วปล่อยนิ้วพร้อมกับผ่อนลมหายใจออก อย่าลืมนะครับว่าการกดจุดเนี่ยให้เราทำไปพร้อมกับการกำหนดลมหายใจด้วยนะครับ ใช้นิ้วชี้ครับกดที่หัวคิ้วนะครับ หายใจเข้าครับ จากนั้นค่อยๆกดนิ้วผ่านบริเวณลายคิ้ว พอมาจนถึงบริเวณปลายคิ้วให้ปล่อยนิ้วพร้อมกับผ่อนลมหายใจออก นะครับ อันนี้จะเป็นการช่วยนะครับบริหารนะครับกล้ามเนื้อบริเวณหัวคิ้ว นะครับอันที่3เขาบอกว่าอันนี้จะช่วยในการต่อต้านริ้วรอยบริเวณหางตานั่นเองนะครับคนที่มีปัญหาตีนกาต่างๆเนี่ยเราจะใช้อุ้งมือทั้งสองข้างใช้เฉพาะบริเวณอุ้งมือนะครับทั้งสองข้างเนี่ยช่วยกดไปบริเวณขมับนะครับกดบริเวณขมับปุ๊บ lift up ก็คือยกขึ้นใช้อุ้งมือเท่านั้นนะครับส่วนบริเวณอุ้งมือยกขึ้นหายใจเข้านับ1 2 3 4 5แล้วก็ค่อยๆปล่อยมือพร้อมผ่อน นะฮะเราจะไม่ใช้ทั้งฝ่ามือนะครับเราจะใช้เฉพาะบริเวณอุ้งมือเท่านั้นนะครับกดไปบริเวณขมับนะฮะ แล้วก็ lift up คือยกขึ้นค้างไว้นะครับหายใจเข้านับ1 2 3 4 5ปล่อยมือพร้อมกับผ่อนลมหายใจออกนะครับอันนี้จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยของตีนกาเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้แล้วก็สำหรับใครที่ปอดใหญ่นะสามารถกำหนดระยะเวลาเพิ่มขึ้นคืออาจจะกลั้นลมหายใจสัก10 นาทีก็ได้นะครับนานไปไหมนานไปแต่มีคนเคยทำได้สัก10ขอโทษ10 นาที10 วินาที10 นาทีนี่ตัวเขียวเลยริ้วรอยหายหมดเลยนะครับสักประมาณ10 วินาทีถ้าสามารถทำได้คือกลั้นลมหายใจไว้สักประมาณ10 วินาทีแล้วปล่อยออกนะครับอันนี้จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยที่เป็นรอยหางตาและรอยตีนกานั่นเองนะครับ มาถึงอีกจุดหนึ่งบริเวณดวงตาเขาบอกว่าการกดจุดหรือว่าทำโยคะ face บริเวณดวงตาเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องของ ผิวบริเวณดวงตาแล้วก็ช่วยในเรื่อง eye bag ใครที่มีปัญหาเรื่อง eye bag คือถุงใต้ตาแล้วก็รอบตาคล้ำอันนี้ช่วยได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยการกดจุดเนี่ยต้องกด ใช้น้ำหนักมือที่เบามากๆเพราะว่าผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยเป็นผิวที่บอบบางที่สุดนะครับโดยเราใช้นิ้วนะครับนิ้วกลาง นะครับกดที่หัวตาบน แล้วก็นิ้วนางกดที่หัวตาล่างนะครับทั้งสองข้างเลยนิ้วนางนะครับเรากดที่หัวตาบนนิ้วโทษนะฮะนิ้วกลางกดที่หัวตาบนแล้วก็นิ้วนางกดที่หัวตาล่างนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราหายใจเข้านะครับเราค่อยๆลากนิ้วผ่านบริเวณเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างนะครับ พอมาถึงปลายหางตาค่อยๆปล่อยลมหายใจออกพร้อมกับปล่อยมือออก อีกหนึ่งครั้งนะครับนิ้วกลางอยู่ที่เปลือกตาบนนิ้วนางอยู่ที่เปลือกตาล่างนะครับ พอกดจุดปุ๊บเรากำหนดลมหายใจเข้าค่อยๆลากนิ้วผ่านเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างนะครับมาจนถึงปลายหางตาค่อยๆปล่อยมือพร้อมกับผ่อนลมหายใจออกนะครับอันนี้จะช่วยในเรื่องของ wrinkle ต่างๆริ้วรอยต่างๆบริเวณรอบดวงตานะครับแล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาสามารถช่วยได้แต่ต้องออกแรงกดเนี่ยเบาๆนะครับอย่าออกแรงเพราะว่าบริเวณรอบดวงตาของเราเนี่ยเป็นผิวที่ค่อนข้างจะมีความบอบบางมากที่สุดนะครับ มาถึงอีกหนึ่งอันก็คือการทำโยคะบริเวณรอบปากนั่นเองนะครับให้เราใช้นิ้วชี้และนิ้วกลาง กดบริเวณริมฝีปากนะครับด้านข้างนะครับในลักษณะของการ lift up ก็คือกดยกขึ้น นะครับจากนั้นกำหนดลมหายใจขึ้นค่อยๆลากนิ้วผ่านมาจนถึงบริเวณติ่งหูนะครับลากต่อมาจนถึงบริเวณคาง แล้วปล่อยนิ้วพร้อมกับผ่อนลมหายใจออกซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าระหว่างที่เราทำการ lift up และยกเนี่ยคือจะต้องหายใจเข้าตลอดเวลานะครับจนกว่าจะมาถึงตรงปลายคางค่อยๆปล่อยนิ้วแล้วผ่อนลมหายใจออกนะครับอีกหนึ่งครั้งก็คือใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางกดมุมปากทั้งสองข้างนะครับกดในลักษณะของการ lift up ขึ้นจากนั้นกำหนดลมหายใจเข้าค่อยๆลากผ่านติ่งหูนะครับลากผ่านคางพอมาถึงปลายคางปล่อยนิ้วพร้อมกับผ่อนลมหายใจออกนะครับ อันนี้ได้การออกกำลังกายทำโยคะบริเวณใบหน้าทั้งหมดนะครับมาจนถึงท่าสุดท้ายก็คือท่าจบของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ต้องใช้พื้นที่นิดนึงเขาบอกว่าชูแขนทั้งสองข้างขึ้นนะครับให้แขนทั้งสองข้างเนี่ยอยู่บริเวณหูเลยนะครับขึ้นอย่างนี้นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราลดนะครับลดแขนทางด้านขวาลงในแนวระนาบนะครับจากนั้นใช้มือทางด้านซ้ายจับขมับด้านขวางงไหมมือซ้ายนะครับจับขมับขวากดศีรษะลงนะครับเราให้มองไปในมุมตรงกันข้ามนะครับหายใจเข้านับ1 2 3ผ่อนลมหายใจออกพร้อมๆกางแขนของแขนซ้ายขึ้นนะครับจากนั้นดึงแขนซ้ายเข้ามาสู่ท่าปกติ นะครับอีกข้างนึงครับลดระดับแขนซ้ายลงนะครับ แล้วก็เอาแขนขวาด้านนี้จับขมับด้านซ้ายกดศีรษะลงทางด้านขวานะครับมองในมุมตรงกันข้ามหายใจเข้านับ1 2 3ปล่อยแขนขวาขึ้นนะครับ นำแขนซ้ายกลับมาสู่ท่าปกติประกบแขนนะครับ แล้วก็ลดระดับลง นะครับ อันนี้เป็นท่าจบนะครับอันนี้เป็น